สวัสดีค่ะ มาเริ่มทำขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนไข่เดี่ยวกันค่ะ น้ำหนักประมาณ170กรัม เดือนหน้าก็ใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ ทำก่อนเลย <laughs> เพื่อแบ่ง ไว้ไหว้เจ้าได้ ไหว้เจ้าไหว้พระ ก่อน ประเดิมก่อน <coughs> สูตรนี้ใส่เม็ดกล้วยจี้ด้วย เม็ดแตงโม แล้วก็มีไข่แดง อบเสร็จแล้วรอใส่กล่อง ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ <coughs> ดีคนมาซื้อของ ขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียน หมอนทอง มีไข่หนึ่งใบ
เปียข้อต่อเกลียวสามทางไม่มี
อบเพิ่งเสร็จ ต้องบ่มไว้สักอาทิตย์หนึ่งมันจะ นุ่มๆ กินถึงจะอร่อย โอ้ขึ้นมาใหม่ๆมันจะไม่อร่อยมันแข็งนะคะ